ผ่านไปลำลองก่อนหนึ่งเตยให้สามเพลงขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอออีพออีแม่ของเฮาคดีเออเพิ่นว่าบุญสิเกิดขึ้นได้ยามประกอบผลท่านดอกแม่ใหญ่กินกับท่านคู่กันนอปันไว้ศรัทธาได้ลงความว่าเห็นเสือทานสละเลือดเนื้อหวังให้ว่าทอดท่านคำว่าศรัทธาท่านผู้ที่อันน้นนึกว่าบุญมีบาปมีจังเกิดเป็นศรัทธาได้เอาคิดใจลงตั้งตึกตองว่าประเสริฐศรัทธาเกิดขึ้นได้ บุญนั้นสิเกิดนำ สาธุเด้อผู้มีใจแก่กล้าเข้าโอบอมบาลีมีศรัทธาจากะมีกิปาสาธาเสื่อมใส่ใจบุญมีเมตตาการุณทำท่านกันทอดทำให้ถูกระบอบขององค์สัมมาองค์พระศาสดาเหตุของของเก่าบ่มีการสูญเป่าดอกคุณพ่อท่านไปขอแต่ให้ใจใสต้องเป็นบุญอันเลิศบอกว่าได้ไปเกิดกะคักแน่ดอกเมืองแม่นบ่มีความมองเห็นกะลือขีตานีปรารถนาทุกทีกะสุขอานันตังได้แต่นี้พานังกะสุขยิ่งยิ่งยอดด้วยใจใสสปอร์ตนี่บ่ห่วงอะไรว่าแต่ท่านลงไปหน่อยหลายกะสร้างทานเด้อแม่ท่านวัตถุต่างๆกะเข้าน้ำซ้ำปลาขอให้ปรารถนาเอาเด้อหมู่เจ้า ว่าแต่ท่านเป็นเขาขั้นในใจว่าคิดอ่านจาแต่ท่านเทือนี่มุลาสิโยว่าซอยสู้ สาธุเด้อเทวดาผู้ลูกขลิงทรงนอยันทิพย์เป็นสักขีพยานว่าได้ท่านลงไปแล้ว ให้แม่ธรณีแก้วขันยินดีเป็นสอบสมประกอบแก่กาศรัทธาเจ้าว่าแต่งท่านของที่ท่านเนี่ยท่านก่อนลงไป ให้เลื่อมใสมงมองดังมณีโซ แก้ว พระอินทร์แนมเห็นแล้วคันผลท่านบ่ได้ตำเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อเขียนใส่แผ่นทองคำจาลึกลงใส่ไว้เขียนไว้บ่ได้สุนเพิ่นมาชาตินาพุ่นคักแน่สิเห็นผลสิได้ดนมาถึงกะแน่นอนขั้นตอนท้ายสิท่านหลายหรือหน่อยขันเน่ายุ่มสมเบอร์สาธุเด้อหมู่เจ้าท่านแล้วอย่าได้เสีย เงินบาทเบี้ยที่ท่านก่อนลงไปเป็นลาสลึงไพ ขันไล่มาโนตามคน ผลท่านนั้นสินำมาถึงที่เช่นท่านนาบาลามีท่านกันเด้อมือนี่บุญสิได้ ว่าดังหวัง ถ้านั่งแม่นี่พานั่งปาลามังสุขังฟังสิแปลให้ฟังให้ฟังเอาเด้อพอถ้านั่งนั้นแปรต่อกะเลือกบาผลท่านแม่ละเป็นสถานพองเฮาผู้ให้ส่วนปริสุทั้งนั้นใดเป็นเครื่องใส่จุบดีส่วนบาลานาตีเป็นท่านข้างหน้าสุสาดาขั้นเขาขั้นมาทุปลายาตให้พระพุทธเจ้าก็ยังได้ส่วนพลา สุธรรมาและท่านโยโซฟาเท้ามัคคะมาโนปาถนาไปพบอยู่วิมานเมืองฟ้า สุทิตาสุนันทาในเป็นเงา มีอภัยอยู่คือ เก่า สาธุเด้อขันมัวเจ้า ขันทานแล้ว อย่าจมน้ำขันทานแล้ว อย่าจม น้ำ โอ้ย โอ้ย ละนอ มือนี่หมายความว่าอีพ่ออีแม่เช่าพี่เช่าน้องบ้าน บ้านยังก่อน บ้านบ้านโคกแปะ <laughs> มันละเมียงกับมาแต่ไก่อยู่ได้แม่ก็เขาจำว่าใครใดปันใดเออบ้านเกิดบ้านนอนของมาล่ำสายตาฝ่าหวนเองเกิดอยู่บ้านโคกลำเกียงตำบลป้าแม่งามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเด้อแม่เด้อพุ่นละยีรออำเภอศรีบุญเรื่องพุ่นละเออไกลๆกันกับอำเภอผาขาวบ้านมาล่ำล่ำเตยเป็นหมู่เป็นพัวกันเออขอบบุญขอบคุณที่ให้โอกาสได้มาลองมาล่ำตอบบุญแทนคุณค่าขนมเส้นเพิ่น กาตำบกงเพิ่นบุญคุณของพ่อของแม่เออคำว่านั่นเพิ่นว่าบุญคุณของพ่อแม่นี่มีมาขั้นอักโของค์พระโคเพิ่นเคยตัดว่าสั่งเตือนน้อเอาไว้เข้าต่อไปเดี๋ยวนี้หรือนานมาในอดีตทานสั่งแล้วบอกแล้วคันหลายครั้งจังคอยตาย เป่าน้ำกุนหมอลำชาติจักหน่อยเพราะน่ะว่าพ่อแม่ทั้งสองเป็นเจ้าของบุตรตาสู่คนนอบนพื้นสร้างลูกมาขันนาเลี้ยงขันนักเป่า เอาใจ ใส่ คุณแม่เอ้ยเลี้ยงแต่น้อยจนใหญ่พ่อแม่เป็นผู้เลี้ยงสอนซ้ำบะแนะนำสร้างปั้นแล้วสอนซ้ำให้หูสัวกระทำดี พ่อแม่มีใจรักเกิงตาทั้งสองข้างโยกกันใดขันมาอ่างขันปุนปานมันหายากพ่อแม่หักลูกเต่าขันเหลือหล่นลื่นประมันพ่อว่าท่านเป็นผู้แต่งขันลือปันสร้างบุตรตามาคบส่วนขันปันให้ทั้งกายใจว่าจะด้วยเมื่อส่วนเกี้ยงมินลินนาโอ้ยครบอาการสามสิบสองตลอดสิ้น ขั้นปันให้บ่ห่วงขึ้นให้ลูกแล้วหมดทุกอย่างขึ้นทั้งตัวตั้งแต่หัวขั้นจดดินพ่อแม่ปันเอาไว้ สิ้นสงสัยสิบเดือนทวนเห็นสมควรว่าครบเครื่อง ออกจากท้องอีแม่แล้วนมเขาได้อยู่กินส่วนใดๆทั้งสิ้นตั้งแต่อ่อนขั้นตอนเด็กแขนขาเฮายังเล็กยังเดินบ่ทันใดพ่อแม่อุ้มมือประคองจุงจองแขนขามียังบ่ได้มันดาท่านได้เกียซนแสดงว่าลูกนั้นยังอ่อนบ่นอนทุกข์คือนกนอนในหั่งเอาปีกกุมว่าเพื่อตุ่มให้ลูกนอนทั้งสองข้างขั้นกลางอกกะแม่นลูกแม่ไก่เลี้ยงลูกหน่อยคนนั้นกะดังกันเฝ้าบ่เป็นกะหัดให้ เวลานอนเดาใส่อัวโอ้ยหิวอยากนมโยใส่จูกินนมแล้วแม่ก้อมกวยนอนตื่นขึ้นปวดท้องทายเอามาหงายบนสองขามันดาเฮาเวทนาแต่เข้าหน่อยขาเป็นง้อยนอคอนขี่เวลากินแน่นอนแพ้ โอ้ยบนขาแม่อีกด้วย คำเขานั่นปอนลง ยอดน้ำด้วยเพื่อให้ลังลงคอใหญ่ขึ้นมาฝึกสอนถูกประการแม่นสองท่านให้ชำนาญเคยของภาษาคนธรรมชาติพ่อกับแม่บ่คิดเอาค่าจ้างขั้นของใส่แต่อย่างใดเจ้าคิดหอดแม่ตี พ่อกับแม่เลี้ยงลูกมาจนมาได้ส่งออกสูตรว่าเรียนจบออกทำงานมีเงินเดือนให้คิดเห็นว่าคุณแม่ และกินกาแฟ ให้คิดเห็นนมจู ของมันดาเอ้ยแต่น้อยอยู่ ละนั่งเก้าอี้คุยมัวให้คิดเห็นพ่อแม่บ้างผู้เล่าอุ้ม บาเกียสุน ผู้เล่า บา เกียสุนอย่าลืมคุณ โอ้ย โอ้ย ละนอ เพิ่นว่าเกิดขึ้นมาเป็นลูกเป็นเต่าบ่ให้ลืมบุญลืมคุณของพ่อของแม่เออเพิ่นว่ากันผู้ใดลืมบุญลืมคุณของพ่อของแม่เฮ็ดอีหยังก็บ่มีความเจริญเออบ่มีความรุ่งเรืองเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้นั่นตัวท่านมีเงินทองไปทางใดมีรถขึ้นข้าวใดใดบ่ได้ย่างเด้อแม่เด้อชาติเอ้ยคิดเห็นบาอีพอบางแต่ข้าวน้อยได้ขี่คอได้นอนดีให้คือพ่อขาแม่ค่อยนอนง่ายแน่เด้อแม่จับใบเอาอาหารใส่ปากเขาแต่ยังน้อย ได้กินดีมีคนเลี้ยงขันเพียงพ่อคิดเห็นพ่อกับแม่แน่เด้อเข้าป้าเปียอีแม่ป้อนกินนมแล้วแม่กอมกวย เดี๋ยวนี้นั่นตัวท่านมีเงินทองมีสิ่งของเพียงพ่อบ่ขาดเขินของใส่ให้เอาไปแท่นด้วยขันบุญคุณพ่อกับแม่แน่เด้อย่ามท่านแก่และเฒ่าข้าวไข่ให้ใส่ยาฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวขึ้นปีใหม่หาของใส่เสื้อผ้าสินอาหารด้วยกับเมื่อมีไปให้ท่านตามโอกาสอันสมควรถือว่าคุณบิดาหลายมากมายโนหลายรุ่นลูกทุกคนอยากเรียนรู้วิชาใดก็แล้วแต่ชาติเอ้ยพ่อกับแม่หาส่งให้อยากเรียนรู้ให้คาเทิมให้ฮอดบ้านซื้ออีกน้ำสกุลพ่อกับแม่จังใดมาให้ลูกหลายคักแท้ ให้มือ สู่อันสู่แนวก็สมาดีคักแท้เจ้าท่านได้ซื้อผ้าห่มใหญ่ไปพ่อกับแม่เราไปชาติ
เฮ้ยข่อยบ่ได้ซื้อดอกข่อยเอาผ้าห่มหลานนั่นล่ะที่ห่มแล้วมันเศร้าห่มข่อยก็เลยหยิบดีๆเอาไปห่มแล้วว่าอุ่นอยู่ได้ล่ะว่า เออแต่ว่าขอสำคัญมื้อนี้เนี่ยขอบคุณเด้อผู้เฮ็ดน้ำยาขนมจะมันแซ่บครับ บัดนี้ขอบคุณผู้เฮ็ดลงท่านกล้วยจับในตบมือให้นะครับผมส่งใส่กันแห้งแซ่บกว่าเก่าอีกฮะในบัดนี้
บ่มีโรงทานกาแฟ
เอ้าพ่อผู้ใหญ่พี่บุญอยู่ไสล่ะเอาลงท่านกาแฟมา
แล้วหาหมอเสือกับบ่มีโรงทานกาแฟบ่มีบ่นอเนาะ พ่อกับแม่หาส่งให้อยากเรียนรู้ให้ค่าเทอมให้ฮอดบ้านซื้ออีกน้ำสกุลถือว่าคุณบิดาหลายมากมายโนหลายล้น ในตำบลอำเภอด้วยทั้งจังหวัดก็ให้อีกรวมประเทศชาติด้วยย่อให้คู่ส่วนถ้าสิเปรียบเทียบเอาเขาสุเมรุราชนั่นมาเป็นดำปากกาขีดเขียนจุดเอาน้ำมหาสมุทรมาเป็นดำปากกาขีดไปเขียนแต้มเอาแผ่นดินนอพื้นหญ้าปสุธา เป็นกระดาษจนผู้เขียนขีดแต้มโซ่แห่งบ่จ้อยตายยังบ่ครึ่งพระคุณมาขั้นเรือลายผู้เขียนแต่น้ำมึกมืดปากกาโนจำทำส่วนพระคุณของท่านทั้งสองนั้นยังอยู่ ให้คนฟังได้หำหูฟังลำแล้ว ให้เจียวฟังลำแล้ว ให้เจียว ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ย ละนา ไป เออโศกเศร้าหลายก็สิบ่ดีอีกละ <laughs> ยาวจักหน่อย หมอลำสายตาหมอลำลำเตยเป็นหมอลำผู้เฒ่าจักหน่อยจะได้แม่สิ่งคักๆนี่แท้ข่อยเฮ็ดบ่ได้เด้ <laughs>
อย่าบาผู้เฒ่าแม่ เออ คนมีอายุสันตัว เออคอยกับว่าท่านเฒ่านี่คอยของตะคัดเรียกทหารปีไก่นี่คอยนะ
แม่นบ่ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
อ้าวผู้ใดสิเป็นเมียน้อยเมียใหญ่บ่เนี่ยมาตกลงกันดีๆเด้อ อ่า ขันบ่บาดบ่ไหวของฮะ
ให้ข่อยเป็นเมียใหญ่
ห้อยคันบ่ไหวกับท่านผู้ใหญ่เดียนศักดิ์มาซอยกันเด้อให้เฮา
เอาละน้อมอันนี้จังละบ่ตอนจากนี้ขยับลำนี่น้ำนี่น้ำนี่น้ำขยับลำได้ปอนได้ปอนถึงย้อนใส่กันแค้นจะดันกายปอดันจันอันจะพอลำใจไว้สาเป่าเด้อพอละให้ถูกกันมาบกันมับดึงลิ้นโลกโปให้คนยั่วน้ำฝนน้ำฟอกขยับก่อนนี่น้ำให้นั่นเด้อเพราะนั้นเหลือนั่นเด้อนั่นเด้อเพราะนั้นเหลือนั่นเด้อให้สมเลือเลือดลำเลือดละพอลำสู่แข้งดีพุ่นกับว่าพี่พี่กับว่าพูดลูกศิษย์แม่เทวีเป็นหมอดีกะเสริมสุขเสริมสุขนะประพันธ์คนเยี่ยมคนละกระเทียมมาจ้องมองดูสมซาเหลือแต่ซาบัดมาลำแล้วตัวแล้วต่อผสมนานนะประพันธ์ค่อยฟังดูทางนั้นล่ะเขาชอบฟังแนวใดพอตินหอผู้มาซา มาซาตาทั้งทรงกัวลำมันนิ่มในสมตัวเด้อท่านอาจารย์ทางเพิ่นแนวนั้นเด้อละมาลำเกินเกินบ่กระตัวผู้พองบ่สมนองสมาให้ได้ทราบเถิดท่านผู้ยินอยู่ทางแก่ให้ได้ทราบแม่ละแม่ละมาลำหมอลำนำนี่ขึ้นเนี่ยลำมันนี่จังเลยไม่ดีถึงเหลือสมคู่ถูกผัวแนวมาลำเขาไอ้ตัวทั้งหนึ่งเดียหนึ่งได้หนึ่งได้ไล่นำกับว่าเอาเจ้ากับว่าคอยคอยกับว่าเจ้ามาปล่อยลำสาบเต้นเด้อแม่เต้นกันยับให้มันดีมันดียามีทั้งลาขายับตาขายับหน้ายับหน้าขาลงคงที่เต็มเด้อแม่ละขยั ปริโทพระเนียนแล้วจะบ่ค่อยได้ออมแล บ่ล่ำพูละหลายดอกเนาะ เอาพูละเล็กละน้อยข่อยก็สิฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำหมู่เจ้า